สวัสดีครับ แหมเริ่มต้น ด้วย Thailand 4.0 เลยนะครับ แต่วันนี้ อยากจะ พูดคุยลักษณะของ EIT Talk ให้กับท่านผู้มีเกียรติรวมทั้งนักศึกษา ไม่ใช่เพียงแต่เรื่องของ Thailand 4.0 ซึ่งจริงแล้วผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลย ที่ รัฐบาลไทยประกาศออกมาชัดเจนนะครับว่าเราจะอยู่อย่างนี้ ไม่ได้อีกต่อไป เพราะว่าจะขายของราคาถูกๆขายของเยอะๆตอนนี้ก็คงจะสู้ใครลำบาก แรงงานราคาถูกเดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่ตามประเทศเพื่อนบ้านของเรา ที่ทำแรงงานได้ถูกกว่า เพราะฉะนั้นแล้วรัฐบาลมีความคิดว่าจะทำอย่างไรจะยกระดับประเทศของเราให้สามารถขายของที่เพิ่มมูลค่าเพิ่มได้ ทุกท่านที่เคารพครับ ผมเคยถามคำถามนี้หลายๆ ครั้งว่า ท่านลองคิดดูนะครับว่าประเทศที่พัฒนาแล้วในโลก มาด้วยความสามารถเดียวกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเยอรมันหลังแพ้สงครามโลกถึง2 ครั้ง ตอนนี้ถือว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ระดับโลก ประเทศญี่ปุ่น แพ้สงครามโลกเช่นเดียวกัน แต่เมื่อ50 กว่าปีที่แล้วหรือเกือบ60 ปีที่แล้วมีรถไฟความเร็วสูงซึ่งคิดพัฒนาและทำได้เองได้ อังกฤษฝรั่งเศส หรือแม้แต่สหรัฐอเมริกา ก็พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วที่ยิ่งใหญ่ได้ ทุกประเทศที่ผมได้เอ่ยนามมาแล้วเนี่ยนะครับ มาด้วยความสามารถเดียวกันก็คือความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดจะให้ท่านไปหาประเทศใดประเทศหนึ่งในโลกใบนี้เกือบ200ประเทศ และไปหาประเทศที่ยกระดับจากประเทศธรรมดา หรือประเทศชั้นกลางขึ้นเป็นประเทศระดับโลก ด้วยวิธีอย่างอื่นแล้วไม่มีนะครับ ประเทศที่สามารถยกระดับจากประเทศธรรมดาประเทศระดับโลกได้ล้วนแล้วแต่มาจากเรื่องเดียวเท่านั้นก็คือความสามารถด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรม เพราะงั้นวันนี้ถ้าเกิดประเทศไทยจะก้าวไปข้างหน้า คงไม่มีทางเลือกอื่นเลยถ้าเกิดเราไม่หันมาพัฒนาทางด้านวิศวกรรม ของเราเอง ทุกท่านที่เคารพครับตอนเด็กๆท่านเคยมีความฝันไหมฮะ ผมอยากจะเริ่มต้น ผมเองสมัยเด็กๆเกิดมา ฝันว่าวันหนึ่งอยากจะเป็นนักบินอวกาศ ก็เหมือนกับเด็กๆทั่วไปนะครับ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าอ่านหนังสือเห็นนีลอาร์มสตรองนะครับ ลงไป เหยียบดวงจันทร์ได้ ก็วันหนึ่งคิดว่า เราอยากจะเป็นคนที่ขึ้นไปในอวกาศ อยากจะไปเหยียบดวงจันทร์อยากจะไปดาวอังคาร แต่พอเริ่มโตขึ้นเราก็รู้ว่าโอกาสอย่างนี้ ไม่มีโอกาสสำหรับคนไทย ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง ไม่ใช่เราเรียนหนังสือไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะเราไม่มีสติปัญญาที่ดี แต่ไม่เสียอย่างเดียวนะครับบังเอิญเราเกิดมาเป็นคนไทย แต่ขณะเดียวกัน ลูกหลานคนอเมริกัน ลูกหลานคนจีน ญี่ปุ่น รัสเซีย ทุกคน อาจจะมีสติปัญญา นะครับเท่ากับเรา แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือโอกาส เพราะประเทศเขาได้เปิดโอกาสด้านเทคโนโลยีให้กับทุกคน แน่นอนแล้วครับวันนี้ความฝันที่เป็นนักบินอวกาศของผมคงไม่เกิดขึ้นจริง แต่ผมไม่อยากให้ความฝันลักษณะนี้จะต้องสูญหายไป กับรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา ทุกท่านครับ สมัยที่ผมเรียนอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเมื่อประมาณสัก 10 กว่าปีที่แล้ว ผมจำได้เลยมีหนังสือพิมพ์ดังๆของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็น New York Times Financial Times หรืออื่นๆมากนะครับได้เขียนลงนะครับบ่น CEO ของบริษัทซัมซุง บ่นว่า CEO ซัมซุงนั้นได้ตัดสินใจผิดอย่างรุนแรงที่สุด เพราะ CEO ของซัมซุงในยุคนั้นประกาศบอกว่า ซัมซุงจะไม่ ขายของอยู่ใน Walmart Target พูดง่ายๆของระดับล่าง จะขึ้นห้างให้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วกูรูทางด้านธุรกิจทุกคนโจมตีบอกว่าเป็นความคิดที่ผิดอย่างร้ายกาจที่สุด เพราะว่าระดับล่างขายราคาถูกก็ดีแล้วถ้าเกิดขึ้นมาระดับบนต้องเจอทั้ง ผู้ผลิตที่มาจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นเจ้าตลาดไม่ว่าจะเป็นโซนี่โตชิบะฮิตาชิ หรือว่าในยุโรปในอเมริกา นะครับอิเล็กโตลักฟิลิปเยอะแยะไปหมด ผมอยากจะรู้เหลือเกินนะครับว่าคนที่บ่น CEO ของซัมซุงวันนี้อยู่ที่ไหน เพียงเวลาไม่กี่ปีนะครับประมาณสัก10 ปีเท่านั้นเองท่านเห็นว่าบริษัทเกาหลีแห่งนี้ได้ยึด อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์แบบเบ็ดเสร็จไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ ใครจะเชื่อนะครับผมเกิดในยุคโทรทัศน์ ธานินท่านรู้จักไหมฮะโทรทัศน์ธานิน น้องๆหลายๆคนอาจจะเกิดไม่ทันนะครับเป็นโทรทัศน์แบรนด์ไทย ตอนนี้กลายเป็นของสะสมไปแล้ว แต่ขณะเดียวกันประเทศเกาหลี ซึ่งครั้งหนึ่งเคยจัดเอเชียนเกมไม่ได้ประเทศไทยต้องเป็นคนจัดแทน เหรียญเอเชียนเกมก็พอๆกัน กับมีความกล้ามีความห้าวหาญและไม่ฟังเสียงคนที่ไม่เชื่อมั่น สามารถทำแบรนด์ตัวเองที่มีคุณภาพ และก็ขายได้ในระดับโลกปัจจุบันโทรศัพท์มือถือที่ท่านกำลังเล่นไลน์อยู่ณวินาทีนี้ หลายคนก็มาจากแบรนด์ของเกาหลี เพราะฉะนั้นและทุกอย่างที่มันเริ่มต้นมาได้มันมาจากสิ่งเดียวกันก็คือความมุ่งมั่น หรือบางคนอาจใช้คำว่า passion ถ้าเกิดประเทศไทย ไม่มี passion ไม่มีความมุ่งมั่นที่มันอย่างสุดๆจริงๆแล้ว อีก10 ปีก็เหมือนเดิม ทุกท่านที่เคารพครับอยากจะรู้นะครับว่าอีก20 ปีนั้นประเทศไทยจะอยู่ตรงไหน ท่านคิดว่าจะดูที่ตรงไหนครับ อ่านรายงานการศึกษาวิเคราะห์เหรอครับ ท่านกลับไปดูที่บ้าน ง่ายมากนะครับท่านกลับไปดูที่บ้านไปดูลูกท่าน ถ้าเกิดวันนี้ลูกท่านที่อยู่อนุบาลหรืออยู่ประถม ถ้าเกิดยังสู้สิงคโปร์ไม่ได้สู้เกาหลีสู้จีนสู้ญี่ปุ่นไม่ได้อีก20 ปีประเทศไทยก็สู้เขาไม่ได้ ถูกไหมครับไม่ต้องดูที่ตรงไหนเลย นี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เอาละครับอนาคตยังมาไม่ถึงแล้วถ้าเกิดถามวันนี้ยุคไทยแลนด์ 4.0 จะทำอะไรได้บ้าง รัฐบาลเริ่มแล้วนะครับ มีความฝันมี passion แต่ถามว่าทุกคนจะทำอะไรได้บ้างและมีความเชื่อมั่นกับตัวเราเองแค่ไหน ถ้าเกิดวันนี้เรายังคิดว่าคนอื่นเก่งกว่าเรา อย่าคิดว่าญี่ปุ่นสามารถทำของได้ดีได้ทันสมัยนะครับประเทศจีนเดี๋ยวนี้ทำได้ทุกอย่างแล้วนะครับ นาฬิกาที่ขายราคา 4-5 ล้านเดี๋ยวนี้ที่เรียกว่าทูบิยองประเทศจีนก็สามารถทำได้ในคุณภาพในราคาที่ถูกลง และคนไทยทำไมจะทำไม่ได้ แต่ที่ผมย้ำนะครับตรงนี้ ใจเราพร้อมหรือยัง ใจเราพร้อมอย่างที่เราจะไปสู้อย่างนั้น ถ้าเกิดใจเรายังไม่พร้อมอีกกี่สิบปี เราก็เหมือนเดิม เพราะงั้นวันนี้ ผมอยากที่จะบอกทุกท่านว่า เราสู้ได้ แต่การที่จะเริ่มต้นไปสู้นั้นทุกท่านต้องเชื่อมั่น ในตัวพวกเรา เชื่อมั่นในวิศวกรไทยเชื่อมั่นในลูกหลานของท่านว่าวันหนึ่งเราสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ นะครับที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นในบ้านเราได้ ทุกท่านที่เคารพครับผมเห็นว่าหลายๆท่านในนี้ นะครับหรือแม้ตัวผมเองด้วยวันหนึ่งก็ต้องเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เชื่อไหมครับประเทศไทยจะเป็นประเทศที่จะมีผู้สูงอายุมากที่สุดติดอันดับโลก 20 ล้านคนภายในไม่กี่ปี แล้วท่านลองคิดดูนะครับว่า เราจะดูแลผู้สูงอายุยังไงกัน วันนี้อุตสาหกรรมเกี่ยวเรื่องการแพทย์สาธารณสุขนั้นพึ่งพาต่างชาติ 100% เตียงก็มาจากอเมริกา มาจากเยอรมันรถเข็น นะครับราคาไม่แพงหน่อยมาจากไต้หวัน แล้วถ้าเกิดวันนั้นมีผู้สูงอายุ 20 ล้านคนถ้าเกิดซื้อแค่รถเข็นจะต้องหมดเงินอีกกี่แสนกี่ล้านล้านบาท ขอโทษทีนะครับแม้แต่เข็มฉีดยา ที่ฉีดยาท่านหรือเจาะเลือดท่านนั้นก็ทำไม่ได้ในประเทศไทย ต้องนำเข้าจากเบลเยียมหรือจากหลายๆประเทศไม่ต้องพูดถึงเครื่องมืออย่าง MRI CT สแกนนั้นราคาเป็นร้อยล้าน หรืออาจจะมากกว่านั้นเราทำไม่ได้เลย สุดท้ายแล้วอนาคต ของการสาธารณสุขไทยก็จะอยู่ในมือของต่างชาติหมดพูดง่ายๆว่าค่ารักษาพยาบาลนั้นออกนอกประเทศหมดประเทศไทยต้องกินน้ำใต้ศอกชั่วกาลประวัติศาสตร์ วันนี้เราพูดถึงรถไฟความเร็วสูงบ้าง ทุกประเทศที่ทำรถไฟความเร็วสูง ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นทำได้เองใช่ไหมครับฮิตาชิโตชิบะ ประเทศฝรั่งเศสทำได้เองไหมครับ TGV ทำได้เองหมด เยอรมันทำได้เองไหมครับพวกซีเมนต์อื่นๆ ทุกประเทศล้วนแล้วแต่พัฒนาด้วยตัวเองหรือแม้แต่เกาหลี ผลิตรถไฟฟ้าความเร็วสูง KTX มาก็มีงานวิจัยพัฒนาภายในประเทศ อย่าคิดนะครับเรามีเงินประเทศไทยก็ไม่ได้จนนะครับเราพอมีเงิน แต่อย่าคิดว่าตรงนี้ จะสามารถยกระดับพัฒนาประเทศได้แท้จริง เราจะมีรถไฟความเร็วสูงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็ได้ แต่ทั้งหมดองค์ประกอบทั้งหมดอาจจะมาจากต่างประเทศไม่ได้อาจจะนะครับควรจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่วันนี้วิศวกรไทยที่พัฒนามาทางด้านนี้มีน้อยเต็มทนเหลือเกิน นี่คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่ผมพยายามจะแสดงให้ท่านเห็นว่า ประเทศไทยในอนาคตจะต้องเจออะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณสุขที่เราดูแลทุกท่านหรือแม้แต่ระบบขนส่งมวลชนที่กำลังจะพัฒนาไปเยอะแยะล้วนแล้วแต่สุดท้ายแล้วอาจจะต้องกินน้ำใต้ศอก ประเทศที่พัฒนาแล้วก็ได้ ทุกท่านที่เคารพครับ วันนี้งานวิศวกรรมแห่งชาติ 2559 อยากจะให้เป็นเวทีเหลือเกินที่ประกาศว่าคนไทยทำได้ ในงานวันนี้ บูธ โดยคนไทย คิดพัฒนา และก็ผลิตโดยคนไทย ถ้าเกิดวันนี้เรายังคิดว่า เราซื้อถูกกว่า ใช่ เราซื้อดีกว่าใช่แต่สุดท้ายแล้วท่านต้องซื้ออย่างนี้ชั่วกาลประวัติศาสตร์ แต่ผมคนหนึ่งนะครับผมเชื่อมั่นในวิศวกรไทย เชื่อมั่นในลูกศิษย์ของผม เชื่อมั่นใน วิชาชีพเดียวกับผมว่า วิศวกรไทยนั้นเป็นคนเก่งมีความสามารถเพียงแต่ขาดโอกาสเท่านั้นเอง อยากจะวิงวอนไปถึงรัฐบาลด้วยนะครับว่าโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นแสนๆเป็นล้านๆถ้าเกิดเจียดเงินสัก1 ล้านขอโทษครับสัก 1% พัฒนางานวิจัยหรือนะครับ ยกระดับผู้ผลิตภายในประเทศให้หน่วยงานราชการก็ได้ นะครับหรือเอกชนก็ได้ถ้าเกิดซื้อ แล้วก็ร่วมผลิตหรือร่วมวิจัยกับอุตสาหกรรมภายในประเทศจะมีส่วนต่างทางภาษีที่มอบคืนให้หรือมีการสนับสนุนอีกหลายรูปแบบซึ่งทุกประเทศทำกันอย่างนี้ตลอดประเทศจีนเป็นต้นนะครับใครจะมาผลิตเครื่องบินผลิตรถไฟฟ้าประเทศจีนไม่ว่านะครับยอมซื้อราคาแพงแต่ขอให้มาตั้งอุตสาหกรรม แล้วก็ใช้คนจีนแล้วลงทุนในนวัตกรรม ในประเทศจีน ตรงนี้รัฐบาลควรต้องทำ สอง สำคัญที่สุดนะครับปัจจุบันมหาวิทยาลัยกับอุตสาหกรรมนั้น ดูเหมือนจะแนบแน่น แต่ที่จริงแล้วอาจจะไม่ใช่อุตสาหกรรมเดินมาหามหาวิทยาลัยบอกว่า เราต้องการเด็กเก่งๆ จะไปพัฒนาไทยแลนด์ 4.0 พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ แต่ผมอยากจะถามกลับไปอุตสาหกรรมนะครับว่าอุตสาหกรรมเคยทำอะไรในการศึกษาไทยบ้าง คนไทยจะสนใจบริจาคเงิน ทางศาสนามากกว่ามหาลัยด้วยซ้ำไป ทั้งที่ปัจจุบันบริจาคเงินในงานวิจัยได้ถึง 200-300% ตรงนี้ที่จริงแล้วอยากจะวิงวอน ภาคอุตสาหกรรมนะครับ นี่คือหน้าที่ของท่านถ้าเกิดท่านไม่ลงมาช่วย มหาลัยจะผลิตเด็กยังไงตรงความต้องการท่านหรือเก่งเพียงพอที่ยกระดับอุตสาหกรรมของท่านให้สู้กับ การพัฒนาหรือการคืบคลานของอุตสาหกรรมต่างประเทศที่อาจจะเก่งกว่าดีกว่าและราคาถูกกว่าได้ และส่วนสุดท้ายนะครับส่วนสำคัญที่สุดก็คือ mindset ของเราทุกคน Mindset ที่ว่าต่างชาติเก่งกว่าดีกว่าถูกกว่าเราไม่มีทางที่จะสู้ได้และไม่มีทางต้องผลิตได้ ไม่จริงหรอกครับ ของบางอย่างมันจำเป็นต้องอาศัยเวลา วันนี้เราจะสู้ไม่ได้ พรุ่งนี้เราอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ไม่แน่นะครับมะรืนอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าหรือปีหน้า คนไทยอาจจะสู้ ได้หรือทำได้ดีกว่าจริงๆท่านลองสำรวจตัวท่านเองนะครับ หัวจะหลดเท้าหรือตั้งแต่ตื่นนอนขับรถยนต์มาที่นี่กลับไปมีของอะไรที่ทำในเมืองไทยบ้าง ตื่นนอนมากดรีโมทเปิดทีวี แบรนด์ต่างประเทศ สักพักก็โทรศัพท์มือถือมาเช็คไลน์ ของต่างประเทศ ไม่ต้องพูดถึงเสื้อผ้านะครับแบรนด์ดีๆก็มาจากอิตาลีฝรั่งเศสต่างประเทศหมด ลงจากบ้านขับรถก็รถต่างประเทศ ถ้าเกิดไม่สบาย ไปหาหมอโชคดีเป็นหมอไทยแต่อุปกรณ์ทั้งหมดนำเข้าจากต่างประเทศหมด เพราะฉะนั้นแล้ว อยู่ที่ตัวเราเองนะครับว่าวันนี้ ถ้าเกิดเรา สร้างความเชื่อตัวเองแล้วว่าคนไทยนั้นเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกผมเชื่อว่าอนาคตประเทศไทยมีแน่นอนขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ